สวัสดีครับวันนี้nontokอยู่ที่ส่องไอดีชาวบ้านนะครับ EP ที่ 193 นะครับรีวิวนี้ได้ไมค์ใหม่มาด้วย ก็เลยลองไมค์เดี๋ยวโอกาสลองไมค์พอดีเลย ก็เดี๋ยวดู request เขาก่อนนะ เขาบอกว่า อยากรู้ต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง แล้วก็โอโอ โอโอทำไม อ๋อ ว่าจะใส่ทีมไฟหรือทีมบินดี ก็เดี๋ยวไปดู ID เขาก่อนแล้วกันนะ ID นี้ VIP 12 นะครับ เป็น ID กลางเกมนะครับ Level Master 285 ก็เดี๋ยวไปดูตัวเขาก่อนนะ เพราะเขา request มาเรื่องโฮโอ อันนี้มาทาง ทีมบินยังขาดตัวอยู่ใช่ไหม มีเล็กปะ มีเล็กคูต้าอยู่เนาะ แต่ ไม่ได้มาร์ค งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับโอโอให้ไปอยู่ทีมไฟนะครับ เอ้ยไม่ใช่โอโอให้มาอยู่ทีมบินนะครับส่วนทีมไฟ เอาไอ้นี่ไปตัวหนึ่ง นี่นะครับ ไก่ดำ แล้วก็ให้ทีมไฟบินกับทีมต่างไปนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เต็มที่ก็ขึ้นมาร์ทไอ้ไก่ดำเนี่ยพอ500สมุดนะครับ โอโอยังไม่แดงเนาะแค่แดงแม็กอย่างเดียว อ้าวแดงแล้วนี่นี่ไงเลโซแนนแดงแล้ว วีสกิลก็โอเคแล้วนะครับ ทีนี้กลับคำถามที่ว่า ต้องทำอะไรเพิ่มเนาะ ก็ทีมก็น่าจะโอเคแล้วแหละเพราะเล่นยูโนใช่ปะล่ะ ขั้นต่อไปก็คือขึ้นร่างแดง ขึ้นร่างแดงไว้ไปเลยนะครับแบ็คปล่อยมันไปก่อน ขึ้นร่างแดงไว้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ ยูโนไปได้นะครับยืนได้ ถ้าแดงตัวเดียวนะยืนได้ ถ้าแดง2ตัวค่อยแยกยูโนออกนะครับ ส่วนทีมบิน ก็ไปดูรีวิว ID 638 ได้นะครับอันนี้ผมทำไว้หลายคลิปอยู่ สำหรับ ID ทีมบินที่มีนกวายนะ ก็เป็นโฮโอแดงแบบนี้เลยแหละ ส่วนทีมไฟก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วเต็มที่ก็แค่มาร์ทอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ นี่เราก็ไปดูว่าเขาใส่อะไรไว้ยังไงแบบไหน อันนี้ไม่ได้ใส่ฮิวใช่ไหม จะใส่ สังเคราะห์แสง ประดับใส่อะไรไว้ ใส่วอลคิงเลยเหรอ อันนี้ผมไม่แนะนำนะวอลคิงเพราะโอโอมันเสีย turn เปิด buff ไง วอลคิงเนี่ยผมไม่แนะนำถ้าวอลคิงเนี่ยใส่ไปให้พวก BDW จะดีกว่านะครับ แล้วโอ ผมแนะนำใส่อันนี้เลย ถ้ายิ่งจะ ulti บ่อยๆด้วยนะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ไอ้นี่ใช่ไหมไม่ได้ใส่ฮิว เน้นสะท้อน ก็ใส่ประดับอันนี้เลยเซตแดงนะครับใส่เซตแดงไปเลย ให้มันโกดขึ้นเร็วๆ ulti เร็วๆนะครับ แล้วก็ให้โฮแบกทีมไปเลย แล้วก็อาวุธใส่เป็นท่อนฟืนนะครับ หาท่อนฟืนมาใส่นะครับทำท่อนฟืนมาใส่ ส่วนอันเนี้ยเอาไปใส่ให้ตัวอื่นแทนนะครับ โฮโอจะไม่ใส่เคี้ยว speed นะ จะมีใส่ท่อนฟืนกับปลอกคอนะครับสำหรับโฮโอ อันนี้ใส่อาวุธมาร์ทเนาะ ก็เดี๋ยวขึ้นแดงอาวุธนี้ก็จะเป็นขยะไปแล้วแหละจะไม่ได้ใช้ ทำไปซะเยอะเลย <laughs> ก็อีธานใส่เป็นแอปเปิลนี่ก็ได้นะครับ สำหรับอีธานนะ หรือว่าใส่เป็นแว่นตานี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน แล้วก็นกวายใส่เขี้ยว มังกรนี่นะนกวายใส่เขี้ยวมังกร ส่วนอันนี้ใส่ แว่นขยายนะครับ หรือใส่เขี้ยว speed ก็ได้นะครับสำหรับยักษ์ ได้สองอย่าง นะ อันนี้อาวุธน่าจะใส่ถูกหลายตัว แล้วก็ดี อันนี้โอเคแล้วแต่ยังไม่สุด อันนี้ก็พอได้ อันนี้สวยแต่ยังไม่สุด อันที่ใส่ทับ ก็ ค่อยๆไล่ไปนะครับสำหรับดี skill ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ ดูของว่าเรามีพอให้ครับอันนี้ของมีน้อยน้อยมากด้วย มีแต่เวล3เยอะ เวล3ก็เก็บไว้ลงกิจกินของนะครับหาใบแดงเอา แล้วก็คุณสมบัติที่2คุณสมบัติที่2ใช้กันแช่แข็งนี่นะครับ <coughs> ใช้นี่นะถ้าตั๋วเราไม่มีเราใช้เพชรได้นะครับ อ้าวกดผิด ชิบหาย มีเพชรไหมเนี่ย กดผิดไปเลย นะครับมันใช้เพชร reset ได้ นี่นะเห็นนะอันนี้ใช้160เพชร การแข่งมันจะมีแค่ระดับ A เพราะงั้นใช้ตัวสีฟ้าก็พอนะครับ แต่มันอาจจะออกยากหน่อย อ่ะ มาพอดีเลย ดวงดีเท่าปะ นะครับสูงสุดของมันคือ A นะครับสำหรับการแช่แข็งนะ เนี่ยเห็นนะ C กับ A แค่นี้ก็โอเคแล้ว คุณสมบัติที่3ตั๋วไม่มี ตั๋วคุณสมบัติที่3เนี่ยหาจากด่านข้ามเซิร์ฟนะครับ ด่าน 11 นะ ถ้าไม่มีโคตัวนี้ก็น่าจะแบกไหวอยู่แหละ speed 80,000 damage ตั้ง 500,000 แล้วน่าจะแบกไหวอยู่แหละ ออก skill ให้มันโอเคกันแล้วกัน ไปดู ใน ID 638ที่เล่นลงข้ามเซิร์ฟมันจะมีเทคนิคการออก skill ในด่าน 11 อยู่นะครับ ไปลองดูได้ แล้วก็คุณสมบัติแรก ใช้อันนี้นะครับ นี่ใช้อันนี้ เนี่ยนะใช้อันนี้นะผมรีให้เลยดีกว่า สูงสุดมันเป็นแค่ S เพราะงั้นเราใช้ตัวฟ้าก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องตัวม่วงนะ ตัวม่วงเอาไว้รีพวกคุณสมบัติที่เป็นสีทองนะครับ มันจะประหยัดกว่า มาแล้ว นะครับจะประมาณนี้นะ ส่วนอาวุธนี่มัน ถึงก็ถอนหายใจยาวๆ <laughs> ถึงจะถอนหายใจ ผมยังไม่อยากโยกไง เดี๋ยวไปโยกเอาเองแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูอย่างอื่นต่อ ก็ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับผม ประวัติผจญภัย อันนี้มีตัวธรรมดา ไปหาอีโวล่างนะครับ เพื่อที่จะเก็บไปตรงนี้นะครับ อันนี้เกือบตันแล้วแหละ ก็มีหลายตัวอยู่ที่เก็บได้นะครับ เนี่ยอย่างไอตัวนี้ไอตัวแมวเนี่ย ไอตัวไอเข้เนี่ย ไปอีโวล่างครับ มันจะได้ เราจะได้อัพต่อได้นะครับ พอสวรรค์ก็น่าจะตันหมดแล้วเหลือต้องมาดูตรงนี้ นี่ธาตุหิน ธาตุหินไม่ได้เล่นนะ มีธาตุไฟ อันนี้ธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็ไม่ได้เล่นนะ นี่ธาตุน้ำแข็งอันนี้ต้องกับธาตุมังกรอันนี้เล่นอยู่นะครับ ธาตุมืด ธาตุมืดอันนี้ก็นกวาย ก็เที่ยวมาไล่อัพให้ตรงธาตุนะครับ อันไหนธาตุที่เราไม่ได้เล่นก็ยังไม่ต้องไปอัพมันนะครับ น่าจะตันหมดแล้วโอเค อันนี้ก็เหลือแค่ drop อย่างเดียว drop ให้มันได้ เหลือด่านปิกาจูดังนั้นเก็บของเอาไว้แลกในกิจชิงของนะครับด่านเนี้ยมันจะใช้ปิกาจูกับ ไอ มาชาโด เนี่ยเรียกชิปแรกมาครับ สะสมชิปแรกเอาใช้ 2,000 ชิปทองนะไม่ต้องรี skill ก็ได้เพราะเราแค่มาเปิดแท่นเฉยๆปิกาจูก็ไปหาในด่านสำรวจนะครับ อันนี้มีหรือเปล่า อาจจะมีแต่นี่ไงมีแล้วเลยปิกาจูก็จะขายแค่มาชาโด ขายมาชาโดตัวเดียวนะครับ ก็สะสมชิปทองไว้แลกมาชาโดเนาะ จะได้เปิดแท่นนั้นได้ เนี่ยมันจะเล่นด่านนี้ ด่านสำรวจ เนี่ยนะ อันนี้เล่นแล้วแต่ยังไม่ผ่าน อ๋ออันนี้มันใช้มาชาโดแล้วนี่อ๋ออันนี้ ไอ ลิซาดอนบ้านน้ำลาย มันจะเป็นลิซาดอนตัวนี้นะครับ ลืมไปมันใช้3ตัว ผมเรียกมันลิซาดอนบ้านน้ำลาย เพราะมันจะมีไฟออกที่ปากเหมือนน้ำลายเลย อะไรวะ หรือเป็นตัวธรรมดามั้ง ลิซาดอนธรรมดานี่ตัวนี้นี่เห็นไหมมันจะมีไฟออกปาก ASS ลิซาดอนนะครับใช้ตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่าในกิจของมีหรือเปล่านะคุณว่ามันจะมีนะ ก็เดี๋ยวไว้รอในกิจของดูในกิจของแล้วกันเนาะ โลตอมนี่ก็ แต่มันอัพยากแหละโลตอมเข้าใจ ถ้าจะรีบก็คือเราต้องใช้เพชรนะครับใช้เพชรซื้อในโหมดเหมืองแร่ ซื้อตรงนี้ นี่ครับซื้อตรงนี้ได้เห็นไหมใช้เพชรซื้อตรงนี้ แต่มันก็จะสุ่มออกอีกนะครับ นี่ก็จะเหลืออะไรประดับบอกไปแล้วเนาะ ดาวปรารถนาบอกไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ยังเล่นไม่ครบนะครับ ไม่เหมือนจะปวดคอ <laughs> จริงนะ ก็ปกติผมใช้ไมค์แบบหูฟังไง แล้วทีเนี้ยมันช็อตบ่อยใช่ป่ะ ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นไมค์แบบขาตั้ง เหมือนปรับขาไม่ค่อยดีอะเนาะ แต่ก็ไม่อยากจะปรับไมค์ไง กลัวเสียงมันเขาแคกเขาแคก ก็เลยอาศัยก้มเอา ก็พยายามเล่นให้ครบทุกโหมดก่อนนะครับ มีโหมดตรงไหนเล่นได้เล่นให้ครบทุกโหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีของมาอัพเอง ถ้าเราเล่นไม่ครบมันก็จะไม่มีของมาอัพนะครับ อันนี้ปกติเลย ถามว่าจำเป็นต้องเติมเพิ่มไหม ไม่จำเป็นนะครับ V12 แล้ว ถ้าจะเติมจริงๆก็คือว่าเติมแค่ป้ายต่อสู้ เติมแค่พาร์ทพอนะครับ เอาสมุด มาไว้ทำร่างแดงเท่านั้นนะครับ เหมือน ID ฝากเลี้ยง ที่ลงคลิปในช่องอยู่นะ ID นั้นผมก็ไม่ได้ให้เขาเติมแล้วนะ ให้เติมแค่ป้ายต่อสู้ เพราะเขาจะทำร่างแดง อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเติมเอานู่นเอานี่เอานั่นไม่ต้องแล้ว ก็คือเล่นสไตล์สายฟรีเลยแหละ สำหรับ ID ฝากเลี้ยง ID นั้นนะ จะมีแต่มันก็ไม่เชิงสายฟรีหรอกเพราะมันเติมป้ายต่อสู้ใช่ปะล่ะเอาสมุด แล้วพยายามมาเล่นให้ครบนะครับ ที่เข้ามาดูในยูเนี่ยจะดูตุ๊กตา เอาเวลประมาณนี้แล้วมันน่าจะต้อง นี่สวยเลย โอ้โห สวยครับสวยสวย มีตัวนี้ตัวเดียวที่ยังไม่ค่อยสุด เนี่ยอันนี้สวย อันนี้ถ้ารีใหม่ได้ก็รีนะ นี่สปีดอย่างเดียวนะ อันนี้พอมีวุ้นก็ลองรวมเอานะครับ เราจะได้เปลี่ยนไอ้พวกนี้ออกได้ เนี่ยไอ้ที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ย เผื่อมันจะสุ่มออกสปีดนะครับ ไอ้ถ้าดีนี้มันก็ต้องใช้ ATK นะ ATC มันไม่ใช้ เหยื่อมีเพียบเลยนะ อันนี้กระป๋องแป้งซื้อไว้ครับ ใช้อัพแอปพลิคอน อันนี้ยังไม่ครบ ยังไม่ได้แลก ก็ไปต่อได้เยอะนะครับ อันนี้ยังไม่นับบัวแดงกับเพชรประดับนะ ช่วงเวลประมาณ late game เนี่ยมันจะใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำหลายๆอย่าง เห็นตุ๊กตาโอ นี่ยังไม่ได้ซื้อ นะครับเหลือเยอะเหลือเยอะเลย เนี่ย เหลือเพียบเลย ครับมาทยอยซื้อนะครับ เหลืออีกค่อนข้างเยอะ เนาะ ก็คือของในฟาร์มอ่ะมันต้องซื้อทุกชิ้นนะครับ ซื้อครบทุกชิ้นแล้วต้องมาซื้อทีมตรงนี้ด้วยนะครับเรามันจะซื้อเพิ่มได้อีกนะ ก็คือต้องซื้อทั้งหมดที่มีอยู่ในฟาร์มไปแหละ ถึงจะว่ามันใช้เพชรเยอะนะครับ ลืมดูชุดบริการฟาร์ม ก็จะเน้นๆเลยนะครับเน้นของในฟาร์ม ประดับ แล้วก็ชุดแฟชั่นนะครับ เน้นๆเลยแล้วมันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ นี่เป็นการฟาร์มอยู่นี่ นี่ยังไม่ได้ซื้อเลยเห็นไหมยังไม่ได้ซื้อสักชุดเลย อันนี้ต้องมาไล่ซื้อให้ครบเลยนะครับ ทีเราถึงแล้ว นะครับ ไม่งั้นเราจะใช้ทีเราไม่คุ้มนะครับ อันนี้ซื้อไปหมดแล้ว โอเค อันนี้ก็ยังไม่ได้ยังซื้อไม่ครบนะครับ อันนี้ซื้อชุดไหนได้ซื้อทุกชุดเลยนะครับมันจะเพิ่ม status เลยนะเนี่ยมีในที่ต้องเติม อันเดียว เติม300เพชรนะครับ ออกเกมแล้วเข้ามาก็ถึงจะซื้อได้นะครับ พวกชุดของฟรี มีแลกไว้บ้างแล้ว อันนี้ก็ขาดอันนี้หน่อยเดียวเนาะ ก็ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับผม ไม่ย้อนนะ เต็มแล้ว เหลือหน้านี้หน้านี้ยังไม่เต็มอันนี้เอาไว้อัพทีหลังนะครับยังไม่ต้องรีบอัพมัน เพราะอันนี้มันได้แค่ตีบอสยูเนียนกับขนส่งยูเนียนนะครับมาอัพตรงนี้ตรงนี้ใช้ได้ทุกโหมดนะครับคุ้มกว่า เหลืออะไรอีก เก็บประดับ สร้อยทันเดอร์ เสื้อทันเดอร์ มีสร้อยโอโอ มีรองเท้าทันเดอร์ ทันเดอร์ขาดสร้อยเนาะ ใช่ไหมใช่แหละ เพราะมีแต่เสื้อกับรองเท้าส่วนโฮโอมีแต่ โฮโอก็ขาดเสื้อโฮโอ มีกล่องมั้ย กล่องบิงโกอ่ะ หรือแลกมาแล้วเนาะ กล่องบิงโกไม่มี แต่มาพลาดเลยนะครับ งั้นก็ได้ครบเซตเลยแหละ <laughs> ถ้ามีกล่องบิงโกนะ ทีนี้มันจะหาจากกิจนี้ได้นะครับ ทีนี้แต่มันจะการันตีที่ประมาณ 50,000 เพชรนะครับ อันนี้เป็นกิจเอาตั๋วเนี่ยไปแลก นะครับ มันแล้วแต่ว่าเราจะสุ่มอะไรได้อะ มันก็วัดดวงด้วยแหละ มันเอามาแลกตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม ก็มีบางกิจเป็น ของประดับโอโอนะครับ มันก็มีนะครับ แล้วแต่รอบของมันนะว่าอะไรมานะครับ 5 ทุ่มจะครึ่งแล้วเนี่ย แป๊บเดียว ตานี้เขาอัพตาน้ำตกไว้นะครับ ใช่ไหม ทำไมเขาอัพแบบนี้วะ โอ้ไม่ตันสักตาเลยนะ แล้วเขาไปอัพตาไหนวะเนี่ย ตาน้ำตกยังไม่ได้อัพเลยนะเนี่ย ยังเวล1อยู่เลยเห็นป่ะ มีตาไฟ แต่ก็ไปได้ไม่สุดอัพได้ไม่เท่าไหร่เอง มีตาฮิวเนี่ยที่ไปไกลสุด หรือเขาเล่นตาฮิวอ่ะ เล่นตาฮิวจริงๆด้วย ก็ส่วนใหญ่จะตาฮิวจะเก็บไว้สำรองนะครับ แล้วก็ตาที่ใช้หลักๆเลยก็ถ้าไม่ตาไฟก็เป็นตาน้ำตกนะครับ ตาฮิวเขาอัพไว้สำรองเฉยๆนะครับ เราไปดูสร้อยมือแซดสิ นี่ยังอัพไปต่อได้นะแต่นี้เป็นป้องกันนะครับ เป็น SPC Defense นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้มาผิด แต่สปีดไปไกลอยู่นะ อันนี้เลื่อนขั้นไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องซื้อหินไอ้นี่มานะเพื่อที่จะรีให้มันเป็นสีส้ม ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนขั้นใช้นี้อันนี้มีค่อนข้างเยอะโอเค ก็ต้องทำให้เป็นสีส้มทุกช่องก่อนนะครับ มันถึงจะเลื่อนขั้นได้ ยังเหลืออีก2วง ก็นะครับจุดที่ไปต่อได้ก็คือสร้อยมือแซด นะครับ แล้วก็ดาวปรารถนาที่ไปต่อได้นะ โรตอมก็ไปเรื่อยๆได้ ไอ้นี่มันจะเล่นอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ไม่ทันแล้ว หมดไปแล้ว แข่งม้าเข้าไปเล่นนะครับเอาไว้อัพอยู่เนี่ย จะแพ้จะชนะช่างมันเพราะส่วนใหญ่มันดวงอยู่แล้วครับตัดรอบไปแล้ว ไม่ทันแล้วนะครับ นะครับมันจะอัพตรงนี้นี่อันนี้มีอยู่400กว่าเห็นไหม กดตรงเกาะสร้างยูเนียนกดตรงศูนย์โปเกมอนตรงนี้นี่ อันนี้มันตันแล้วใช่ป่ะกดตรงกลางนี่นะครับมันจะมีที่ให้อัพไปต่ออีกนะครับ นี่อันนี้อัพตันแล้วเห็นไหม ได้ติดขี้ง่ายๆหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ก็ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับย้ำกันบ่อยๆ เพราะผมไปค่อนข้างเร็วไอดีนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทีมไฟ ให้เอาไอ้นี่มาไก่ดำนะครับไก่ดำเอามายืนทีมไฟส่วนโฮโอเอาไปยืนทีมบินนะครับ PDW ก็ปั้นไปก็แก๊กไป เน้นไปที่ ให้โฮโอแบกนะครับตัวต่อไปก็คือปั้นไว้นะให้มันแบกทีม2ให้โฮโอแบกทีมหลัก ให้ไว้แบกทีม2นะครับส่วนทีม3อีธานยิงหล่อๆได้ก็พอแล้ว เนาะ แล้วก็ไฟของไก่ดำมันล้างไม่ได้ ก็เอาไว้ต่อได้นะครับ ประมาณนี้ นะ ก็น่าจะมีไอ้ที่ห่วงที่สุดก็คือประดับนี่แหละ เหมือนจะเห็นทำ ผิดไปอันหนึ่งหรือเปล่า อ๋อถูกแล้วครบเซตแล้ว ประดับต้องทำให้มันครบเซตทั้ง3ชิ้นนะครับ ถ้าไม่ครบ ผล ตรงนี้มันจะหายไปนะครับ มันจะไม่ใช่มันคนละคลาสกันอะระหว่างประดับทองดำกับบัวแดงนะถ้าเราทำขึ้นบัวแดงเราต้องขึ้นทั้ง3ชิ้น นะไม่งั้นมันจะไม่ได้โบนัส status ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีเพชรประดับตรงนี้อีก เนี่ยนะ เสียเพชรอีกครับตรงนี้ ใช้เพชรซื้อได้ นะ ไม่มี speed ครับนี่ไงมี speed ตรงนี้ ใช้เพชรซื้อเห็นไหม มีแต่เรื่องใช้เพชรครับเวลสูงๆเพราะงั้นเพชรพยายามใช้ดูกิจใช้เพชรดีๆนะครับใช้เพชรให้มันคุ้มนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ